ปะหัง FA ทีมในมาเลเซียเตรียมฟ้องซูมาเล่ย้ายมาเทโลทั้งที่ยังมีสัญญาเหลืออยู่ เอาละครับมาที่การซื้อขายนักเตะต่อเลยครับแต่ว่ามาที่ไทยลีกกันบ้างที่ส่อแววจะมีปัญหาหลังจากที่เมื่อวานเพิ่งเปิดตัวกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับสำหรับนักเตะใหม่ของเทโลของโปลิสเทโรนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับการเข้ามาคว้าโควต้าอาเซียน ของทางด้านของซูมาเร่เนี่ยนะฮะทำให้เทโลเองก็รู้สึกว่าแนวรุกเนี่ยนะฮะมีสีสันมากขึ้นแต่ ดูเหมือนจะมีดราม่าเกิดขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่สโมสรปาหัง FA นะฮะต้นสังกัดเก่าของซูมาเล่เนี่ยนะครับเตรียมเดินหน้าฟ้องนะครับในส่วนของซูมาเล่อดีตนักเตะของเขาที่ย้ายมาเล่นให้กับโปลิสเทโรนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นการย้ายที่ฮือฮาในตลาดพอสมควรในช่วงวันสุดท้ายก่อนตลาดปิดลงแต่นะฮะในส่วนของดีลนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาครับเพราะว่าทางด้านของดาโตะมูฮัมหมัด ฟุบเฟียนอาวังนะฮะผู้จัดการทีมของปาหัง FA ได้ออกมาเปิดเผยนะฮะว่าการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ถูกตามกฎระเบียบนะครับโดยเขาบอกว่าตอนนี้ผมได้แค่เพียง ว่าเขา ต้องโดนฟ้องนะฮะคือรู้เพียงว่าตอนนี้เขาต้องโดนฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมายเพราะเขาย้ายทีมทั้งที่ยังมีสัญญาเหลืออยู่พฤติกรรมของเขาถือเป็นการทำผิดเงื่อนไขของสัญญาสโมสรปาหัง FA มีเวลา 10 วันในการดำเนินการ คัดค้านการย้ายทีมไปอยู่กับโปลิสเทโร FC แน่นอนนะครับสำหรับ กรณีนี้นะครับของซูมาเร่นะฮะเพราะว่า ในส่วนสัญญาที่เหลืออยู่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นสัญญาที่ทางด้านของสมาคมฟุตบอล มาเลเซียนะฮะให้ option กับสโมสรต่างๆขยายเวลาซึ่งมันคาบเกี่ยวกับช่วงโควิดนั่นแหละมันก็เลยดูมีปัญหาซึ่งใครที่เสียผลประโยชน์ก็ต้องออกมาท้วงติงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าผลสรุปนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็คงจะมีจุดจบเร็วๆนี้แต่ที่แน่ๆซูมาเล่ยังไม่สามารถลงแข่งขันให้กับโปลิสเทโรได้ใน week นี้อยู่แล้วเนื่องจากว่ายังไม่ผ่าน state quarantine หรือว่าการกักตัว 14 วันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้รู้กันนะฮะว่าผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะรู้ว่านี่คือดีลที่คุ้มค่าหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นนักเตะอาเซียนที่ฝีเท้าเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาอีกหนึ่งคนที่ได้เข้ามาค้าแข้งในไทยลีกนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Facebook Live กีฬาแลนด์ update ได้เวลา 12:30 น.ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และติดตามอัปเดตข่าวสารในวงการกีฬาได้ทาง Facebook Twitter IG และ YouTube กีฬาแลนด์